ปนันชิตา แบรนด์ชั้นนำสำหรับคนไทย ได้เปิดฟลอร์ต้อนรับเหล่าตัวแทนหลายร้อยคน เพื่อร่วมฉลองครบรอบ 6 ปี ปนันชิตา Celebrating 6th Anniversary and New Product Launching โดยบอสสาวคนเก่ง คุณหน่อยปนันชิตา อัครทรัพย์ธาดา ได้เนรมิตห้องนครรังสิตบอลลูม โรงแรมโนโวเทลกรุงเทพฟิวเจอร์พาร์ครังสิตให้เป็นฟลอร์แห่งความสุขกับปาร์ตี้ที่เป็นกันเอง ซึ่งนำทีมโดยพรีเซนเตอร์ซุปตาร์ อย่างอ้ำพัชราภา และเอศุภชัย รวมไปถึงเปิดตัวพรีเซนเตอร์คนใหม่ อย่างเป้ยปานวาด รายละเอียดจะน่าสนใจแค่ไหนไปชมภาพบรรยากาศ และฟังเสียงสัมภาษณ์กันเลยค่ะ
วันนี้เรามาฉลอง 6 ปีนะคะ แล้วก็ก้าวเข้าสู่ปีที่ 7 ต้องขอบคุณนะคะ ขอบคุณพี่ๆทุกท่านเลย ไม่ว่าจะเป็น พี่อ้ำพี่เอ พี่ธัญญา พี่อ้น พี่เอก พี่เป๊กนะคะ แล้วก็พี่เป้ย คือพี่ๆทุกคนที่เป็นส่วนหนึ่งของปนันชิตาค่ะ ที่แบบทำให้เราได้แบบมั่นคงมาถึงวันนี้ ต้องบอกว่าประทับใจลูกค้านะคะที่ให้การตอบรับแล้วก็สนับสนุนเราในทุกๆผลิตภัณฑ์เลย เราก็สัญญาว่าจะทำให้ดีที่สุดยิ่งๆขึ้นไปค่ะ น่าจะประมาณ 20 กว่าตัวแล้วค่ะ แล้วกำลังจะเปิดใหม่อีกประมาณ 7 ตัวเลยค่ะ การตลาดเหรอ เราก็แบบ
ลุยอย่างต่อเนื่อง
ลุยก็ลุยแบบ
แม่มาเป็นพรีเซนเตอร์เหมือน
ใช่ค่ะ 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 ค่ะหน่อยก็ฝากแบรนด์ปนันชิตาไว้ในอ้อมใจของคนไทยด้วยนะคะ ผลิตภัณฑ์ดีๆ มีคุณภาพของไทยมีอยู่จริงค่ะ